จากทีมช่างเบิ้ม บ้านไม้ทรงไทยนะครับ ที่ ซ่อม บานประตูหน้าต่างเก่านะครับ ของอันนี้เป็นของบ้านป้าเนาะ เห็นไหมก็ใช้เครื่องมือแบบแต่งานไม้นี่จะงานละเอียดมากเลยนะครับ ท่านใดที่เป็นลูกค้านี่ก็พอจะทราบ ฝีมือของช่างเบิ้ม บ้านไม้ทรงไทยสุพรรณบุรีดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ เริ่ม เป็นบานหน้าต่างเก่าอันนี้ นะครับ ยังติดตั้งยังไม่เรียบร้อยดี เดี๋ยวให้พวกเราดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ นี่ยังประกบ นี่ไป นี่นะครับ ดูลวดลายไม้นะครับ ลวดลายไม้ เมื่อก่อนลายจะสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมลองดู ลายไม้สวยงามมากเลย เห็นไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูที่บานประตู นะครับ แบบเลื่อนดูลายไม้เก่าบานประตูเก่า เนี่ยนี่ป้าจะติดให้ดูแล้วนะครับ นี่ เป็นลายไม้เก่า เนี่ยท่านผู้ชม ครับ ครับ นี่เราจะมี ด้านบน ข้างในก็จะมืดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดู ข้างล่างยังไม่ได้ทำ งานละเอียด ตอนนี้ก็เริ่มติดหน้าต่าง เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดู ไม้นะครับ งานไม้ที่ฝีมือดีๆนะครับ ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ช่างไม้นะครับ งานเหล่านี้ก็จะเป็นงานละเอียดพอสมควรนะครับ ละเอียดใจเย็นนะครับ ประณีต